ถ้าพูดถึงชื่อของศาสดานูนะครับ หลายคนคงนึกถึงเรื่องราวของเรือลำใหญ่กับน้ำท่วมโลก แต่จริงๆ แล้วแก่นของเรื่องราวมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือเรื่องราวของความศรัทธาที่ถูกทดสอบยาวนานถึง 950 ปี เป็นบทเรียนอมตะเกี่ยวกับความอดทนที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ สามคำนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของท่านนูเลย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ความอดทนแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันคือการยืนหยัดทำสิ่งเดิมๆเกือบ 1,000 ปี ไม่ใช่แค่ความแน่วแน่ธรรมดา แต่คือการยึดมั่นในความจริงเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ย และมันไม่ใช่แค่การไม่ยอมแพ้ครับ แต่มันคือการทำภารกิจซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่แทบจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย นี่แหละครับ คือมรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้เราได้เรียนรู้กัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าว่า ภารกิจเพียงหนึ่งเดียวที่กำหนดชีวิตทั้งหมดของท่านเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ภารกิจของท่านเนี่ย ถ้าพูดง่าย ๆ เลยก็คือ การเป็นเสียงเรียกเพียงเสียงเดียว ที่พยายามจะนำทางผู้คนให้กลับมาหาพระเจ้าองค์เดียวอีกครั้ง ในสังคมที่แบบว่าหลงลืมรากเหง้าทางจิตวิญญาณของตัวเองไปจนหมดแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้มันกลายเป็นตำนาน บททดสอบที่กินเวลาเกือบทั้งสหัสวรรษ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ 950 ปี ไม่ใช่ 10 ปี ไม่ใช่100ปีนะครับ แต่เกือบ 1,000 ปี ที่ต้องพูดเรื่องเดิมๆ เตือนเรื่องเดิมๆ แล้วสิ่งที่เห็นตอบกลับมา ก็มีแค่สายตาที่ว่างเปล่า กับการปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้โห นี่คือบททดสอบความอดทนที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราๆ จินตนาการแทบไม่ออกเลยล่ะครับ และท่านก็พยายามทุกวิถีทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเข้าหาด้วยความอ่อนโยนแค่ไหน จะพูดในที่แจ้งหรือแอบไปพูดกันเป็นการส่วนตัว จะพยายามทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็มีอยู่แบบเดียวครับ นั่นก็คือเสียงหัวเราะ การดูถูก แล้วก็ตราหน้าว่าท่านเป็นคนเพี้ยน เป็นคนหลงผิดไปแล้ว คือมันสวนทางกับความตั้งใจดีอย่างสิ้นเชิงเลย แต่เชื่อไหมครับว่า บททดสอบที่มันเจ็บปวดที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เสียงเยาะเย้ยจากคนนอกเลยนะครับ แต่มันคือการปฏิเสธจากคนที่ท่านรักที่สุด จากคนในครอบครัวของท่านเอง นี่แหละครับคือความปวดร้าวที่มันกัดกินหัวใจ ยิ่งกว่าการถูกทำร้ายจากภายนอกเสียอีก แล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครับ เป็นจุดที่คำสั่งจากเบื้องบนเนี่ยมันสวนทางกับตรรกะของมนุษย์ทุกอย่างเลย หลังจากที่พยายามมาอย่างยาวนานเกือบพันปี ในที่สุดก็มีคำตัดสินลงมาครับ ว่าพอแล้ว ประตูแห่งการศรัทธาสำหรับผู้คนในยุคนั้นได้ปิดลงแล้ว จะไม่มีใครเชื่อเพิ่มไปกว่านี้อีกต่อไป และท่ามกลางความรู้สึกที่เหมือนจะสิ้นหวังนี้เองครับ ก็มีคำสั่งที่ดูเหมือนจะไร้สาระที่สุดตามมา จงสร้างเรือ แต่จะให้สร้างเรือไปทำไมล่ะครับ ในเมื่อรอบตัวมีแต่ดินแห้งๆ ไม่มีวี่แววของทะเลหรือแม่น้ำเลยแม้แต่น้อย แน่นอนเลยครับว่าเสียงหัวเราะเยาะเนี่ยดังขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลย ดูสิ ศาสดาอะไรกัน มาสร้างเรืออยู่บนบก แต่แทนที่จะไปโต้เถียงหรือพยายามอธิบายเหตุผลนะครับ ท่านนูห์กลับก้มหน้าก้มตาลงมือทำตามคำสั่งทันที นี่แหละครับ คือศรัทธาที่อยู่เหนือความเข้าใจจริง ๆ คือการเชื่อฟังโดยสมบูรณ์ จากนั้นก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวครับ ภาพของมหันตภัยครั้งใหญ่ แล้วก็โศกนาฏกรรมส่วนตัวที่มันบีบหัวใจมากๆ และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ ท้องฟ้าเหมือนปริแตกเลย ฝนเทลงมาแบบไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แล้วแผ่นดินก็แยกออก มีน้ำพุ่งออกมาจากใต้ดิน คือน้ำมาจากทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยครับ มาบรรจบกันแล้วก็กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างให้จมหายไปในพริบตา ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนั้นเองครับ มีเสียงของพ่อคนหนึ่งตะโกนแข่งกับเสียงสายน้ำ เป็นเสียงเรียกครั้งสุดท้ายถึงลูกชายของตัวเอง ด้วยความหวังเฮือกสุดท้ายที่ยังพอมีอยู่ แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือการปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยว ลูกชายเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้ อย่างภูเขา มากกว่าที่จะเชื่อในคำสัญญาของพระเจ้า ที่มองไม่เห็นผ่านคำพูดของพ่อ และในที่สุด คลื่นยักษ์ลูกหนึ่งก็ซัดเข้ามา ขวางกั้นระหว่างพ่อกับลูกเอาไว้ ชั่วพริบตานั้นคือการจากลากันไปตลอดกาล เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดมากเลยนะครับว่า แม้แต่สายเลือดที่ใกล้ชิดกันที่สุด ก็ไม่อาจจะช่วยให้รอดได้ ถ้าหัวใจมันไร้ซึ่งศรัทธา พอพายุสงบลงแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า อะไรคือชัยชนะที่แท้จริงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ชัยชนะของท่านนูห์เนี่ยไม่ได้วัดกันที่จำนวนคนเชื่อตามนะ แต่มันคือชัยชนะของจิตวิญญาณที่ยึดมั่นในภารกิจของตัวเองอย่างไม่สั่นคลอนเลย แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยเลยก็ตาม บทเรียนจากเรื่องนี้ยังคงสอนใจเราได้ดีจนถึงทุกวันนี้นะคะ มันสอนให้เรารู้ว่าการทำความดีเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะเห็นผล การยืนหยัดในความจริงบางครั้ง มันก็เป็นเส้นทางที่โดดเดี่ยวมากๆ แต่ความปลอดภัยที่แท้จริงนั้น อยู่ในการเชื่อฟังต่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า และท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้นได้จริง ๆ ก็คือศรัทธาที่อยู่ในหัวใจ ไม่ใช่สายเลือดหรือวงศ์ตระกูล ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะให้ข้อคิดกับเราทุกคนได้นะครับ ขอให้หัวใจของเรามีความอดทนได้ดั่งเช่นท่านนูห์ มีความมั่นคง เหมือนเรือที่ฝ่าคลื่นลม และมุ่งมั่นทำความดีต่อไป ไม่ว่าจะต้องเจอกับบททดสอบที่ยาวนานแค่ไหนก็ตาม